กรรไกรจาก Snap-on นะครับ X หรือ Collaborate กับ Olfa เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ตัดกรรไกรมีดคัตเตอร์จากญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่สนับสนุนรีวิวโดยร้าน Multi Age นะครับ ลิงก์สั่งซื้อแล้วก็ราคาผมจะให้ไว้ใต้คลิปใน description และ pin comment อีกทีหนึ่งเผื่อว่าดูรีวิวนี้แล้วโดนใจจะซื้อมาใช้งานกันก็ตามลิงก์ไปสั่งกันเองได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Olfa ผลิตนะครับกับ Snap-on Collaborate Snap-on Scissors รหัสคือ OLFAL นะครับ สิบห้า Stainless Steel Scissors กรรไกร Stainless Steel เป็นกรรไกรงานคราฟต์นะ ก็คือสามารถจะใช้ตัดกระดาษตัดผ้าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยได้รวมถึงงานทั่วๆไปด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็น highly durability durable stainless steel blade ใบ stainless steel ทนนะครับ Snap on limited edition red color handle ด้ามสีแดง limited ของ Snap on นะครับ ซึ่ง Olfa เป็นผู้ผลิตให้ ส่วนด้านหลังก็จะมีรายละเอียดรหัสนะครับ OLFAL สิบห้า พร้อมกับขนาดยาวคูณกว้างคูณหนานะครับ เป็นหน่วยมม เพราะว่าญี่ปุ่นใช้ระบบวัดแบบเมตริกส์นะครับ ก็คือเป็นเซนติเมตร มิลลิเมตร กิโลเมตร กิโลกรัมนะครับ ถ้าเป็นอเมริกันก็จะเป็นแบบ Imperial คือเป็นหน่วยนิ้ว ปอนด์ feet นะครับ miles แล้วก็ ounce อะไรพวกนี้นะครับ ไทยเองก็ใช้หมดทุกหน่วยนั่นแหละนะ แล้วแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ถ้าเป็นเค้กก็จะเป็นปอนด์เป็นออนซ์นะครับ ถ้าเป็นกางเกงก็เป็นนิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นหน่วยวัดชั่งตวงวัดซื้อขายก็จะเป็นกิโลกรัม แล้วก็หน่วยท่อประปาท่อไฟก็จะเป็นหุนนะครับ วัดที่ดินก็จะเป็นตารางวา เป็นไร่เป็นงาน งงเหมือนกันนะ คือใช้ทุกอย่างเลยของไทยนะครับ เพราะว่ามาตรฐานมันเยอะ กรรไกรก็เป็นกรรไกรสำหรับงานคราฟต์ ซึ่งลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะครับผม หน่วยกรัมนะ อันนี้ผมชั่งเป็นหน่วยกรัม น้ำหนักเป็นกรัมเนี่ยสิบอ่าโทษทีห้าสิบแปดกรัมนะครับ ก็เบาใช้ได้แหละนะครับ ส่วนของวัสดุใบเนี่ยเป็น Stainless Steel แน่นอนนะครับ ซึ่ง Olfa เขาก็จะทำกรรไกรออกมาหลายรูปลักษณ์ด้วยกันนะครับ จริงๆคือดีไซน์เนี่ยมันคือดีไซน์ Olfa เลยนะครับ ทั้งทรงใบ ทั้งหมุดยึด ทั้งด้าม ทรงทั้งหมดเลยคือ Olfa เลยแหละ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากด้ามสีเหลืองหรือดำที่ Olfa ทำออกมาเป็นปกตินะครับ เป็นสีแดงแล้วก็มีแท็ก Snap on อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงขากรรไกรที่บริเวณโคนตรงนี้จะบอกว่าเป็น Olfa ชัดเจนนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดๆเลยว่า Olfa ผลิตให้นะครับ ความยาว overall เลยเมื่อลองวัดดูนะครับ ตั้งแต่บริเวณขากรรไกรจนถึงส่วนปลายเนี่ยอยู่ที่ หก นิ้วครึ่งโดยประมาณหรือ สิบหก เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ใบกรรไกรตั้งแต่บริเวณส่วนที่เป็นโลหะจนถึงส่วนปลายเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่ นิ้วอะนะ ประมาณ สามจุดเก้า นิ้วนะครับ ประมาณ เก้าจุดเก้า เซนติเมตร เป็นกรรไกรสำหรับงาน craft แล้วงานทั่วไปที่ใช้งานในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตัดผ้า ตัดด้าย ตัดถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็จะเป็นงานตัดกระดาษอะไรพวกนี้ จุดเด่นของเขาคือหูของกรรไกรเนี่ยจะเล็กนะครับ แล้วก็สามารถจะแหย่ได้แค่ สอง นิ้วเท่านั้นนะ ก็คือจะเป็นโป้งกับกลางหรือโป้งกับชี้ก็ได้แล้วแต่ใครถนัดเลยนะครับทำให้สามารถจะ control กรรไกรได้เวลาเรา ตัดแนวนอนตัดอะไรแบบนี้นะครับ สามารถจะขยับได้ง่าย แต่ถ้าเป็นแบบสอด สอง นิ้ว สาม นิ้วมันจะขยับยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าขากรรไกรมันจะมีมิติที่จำกัด ข้อดีของกรรไกรแบบนี้ก็คือเป็นกรรไกรที่สามารถจะเข้าไปในพื้นที่แคบๆนะครับ ตัดอะไรที่อยู่ในซอกหรือว่าในหลืบได้นะครับ จะเป็นงานเย็บผ้างานอะไรก็ตาม ตัวขากรรไกรเนี่ยมีความยาวที่เหมาะสม แล้วก็รูที่ใช้ร้อยเนี่ยก็เหมาะนะครับ วัสดุหุ้มขาเนี่ยเป็น เอ บี เอส พลาสติกนะครับทำเป็นสีแดงแล้วก็ลบความคมบริเวณรูทั้งหมดเลย เป็นรูวงรีนะครับ แล้วถ้าลองสังเกตที่ใบของขากรรไกร ก็จะเห็นว่าใบเขาก็จะเป็นคมเรียบนะครับ ไม่มีหยักอะไรผสมทำให้ตัดวัสดุทั่วๆไปอย่างเช่นผ้ากระดาษนะครับ รวมถึงด้ายเชือกอะไรพวกนี้ได้ดี หมุดยึดเป็นหมุดแบบย้ำติดมาตลอดนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถจะขันหรือว่า service ให้มันแน่นได้นะ แต่ขากรรไกรทำมาก็แน่นหนาดีนะครับ มีตัวเบรกกันหนีบตรงนี้ด้วยนะ บางคนไม่เข้าใจว่าเขาทำมาทำไมนะครับ คือถ้าไม่ทำมาเนี่ยไอ้ขากรรไกรมันจะชิดกัน แล้วเวลาจับบางที นะครับชั่วหนีบมือนะครับเขาก็เลยต้องเว้นไว้เพื่อไม่ให้มันหนีบเวลา จับหรือว่าใช้งานบางจังหวะนะครับ ปลายกรรไกรก็ถือว่าเรียวแล้วก็แหลมมากเลยนะ ก็ สามารถจะใช้งาน craft ไว้ในกล่องเครื่องมือกล่องอุปกรณ์ ใช้งานในบ้านนะครับทั่วๆไปได้นะครับ นี่ก็เป็นกรรไกรอีกตัวหนึ่งที่ทางร้าน Multi Edge นะครับนำเข้ามาจำหน่ายแล้วก็เป็น Limited สีแดงด้วยนะครับ Snap on X Olfa นะครับผม ก็ลองไปดูใน playlist Handcraft Hand Tool พวกนี้แล้วก็ Sharp ได้เลย แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม คอมเมนต์อย่างสุภาพสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.